นี่เลยครับ วังโพแคมปิ้งนะฮะ ที่กาญจนบุรีนะฮะ มาทางอำเภอไทรโยค นะ feel ก็จะประมาณนี้เลย น้ำขุ่นนิดนึงฝนตกหนักนะฮะ แม่แต่บริเวณก็เนี่ย สามารถลงมาเล่นน้ำ ปกติก็จะมีช้างนะ เวลาช่วงแบบว่าช่วงวันหยุดหรือว่าหยุดยาวๆอะไรเงี้ยนะก็สามารถที่จะกางเต็นท์ด้านบนเลย นะฮะ นี่ครับที่เขาชอบมาถ่ายรูปแบบได้ feel มาก แต่ตอนนี้น้ำมันขึ้น <laughs> น้ำมันเยอะ นี่อันนี้ก็เป็นอีก มุมหนึ่งนะฮะ นี่เลย ก็กางเต็นท์ด้านบนได้เลยนะฮะ เดี๋ยวขึ้นไปดูบริเวณด้านบนกัน นะครับ เนี่ยนะฮะก็เป็นบริเวณด้านบนนะฮะที่กางเต็นท์ นะครับมีไฟนะฮะมีไฟให้พ่วงนะฮะ เดี๋ยวราคาแจ้งในเมมแล้วกัน พอดีรีบยังไม่ได้ถามเลย นะครับนี่พื้นที่นะครับก็มีกางเต็นท์ได้หมดเลยนะฮะสามารถจอดรถด้านบนนะฮะแล้วก็ลงมา แต่จริงๆอาจจะบางช่วงนะ เห็นมีร่องไหม ลูกแกให้เอารถลงมาไม่จะถามก่อนเพื่อความชัวร์ นี่ฮะก็เป็นอีกบริเวณหนึ่งนะฮะก็สามารถกางเต็นท์บริเวณนี้ได้นะฮะ ก็จะริมน้ำหน่อย นี่ฮะ ถ้าเราชอบกางริมริมน้ำหน่อยนะฮะ แล้วก็บริเวณด้านหลัง ด้านหลังก็เนี่ยสามารถกางเป็นชั้นๆไปได้นะฮะ ก็จอดรถด้านบน เลยนะครับ เล่นน้ำได้นะฮะ
ลงมาแล้วตอนหลังๆผมก็ไม่รู้ว่า
นี่
ว่าทำไมไม่ลง หรือว่าหาคน
นี่ครับ ด้านบนนะฮะมีตู้ชูชีพให้เล่นน้ำด้วย ซึ่งโอเคเลย ให้ดูสามร้อยหกสิบ มีหมาด้วยนะ เห็นคนแล้วมาเชียว นี่แหละก็กางเต็นท์ที่เรียบๆนะฮะเป็นด้านบน นะครับหรือว่าจากกลางด้านล่างก็แล้วแต่ นะครับ อะไรประมาณนี้ วันนี้ธรรมดาวันธรรมดานะคนน้อยหน่อย นี่ห้องน้ำอยู่ด้านบนนะฮะ ก็โอเคเลยดูโอเคเลยนะฮะห้องน้ำมีเป็นเหมือนที่ล้างตัวล้างขาเฉพาะอะไรเงี้ย นะครับแล้วก็มี เนี่ยเช่าอุปกรณ์ต่างๆนานาพัดลมพัดลม นะครับเตาปิ้งย่างก็ว่ากันไป นะฮะ เนี่ยเพราะบริเวณด้านบนเป็นที่จอดรถนะฮะ เอารถลงไปไม่ได้นะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะ เนี่ยนี่ด้านบนเลยนะฮะมุมด้านบน ประมาณนี้สั่งอาหารมากินได้นะฮะทำก็ได้ แล้วแต่ถนัด ประมาณนี้นะฮะวังโพแคมปิ้ง เนี่ยครับแล้วสำหรับคนที่แบบว่าอยากถ่ายรูปกับช้างเลยเนี่ยก็ลงมาช่วงเย็นๆนะฮะลองเช็คเวลาเอานะครับ อ่ะก็ ถ้าช่วงแบบ วันหยุดคนเยอะๆอะไรเงี้ย <laughs> มาหลายรอบหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับ